มาเจอกันด้วยเรื่องของ คำกริยาและกาลเวลาต่อนะคะ ในภาษานอร์เวย์ คำกริยา ใช้บอกเล่าถึงกาลและเวลาได้นะคะและเขาก็จะมีการผัน verb เป็นไปตามรูปแบบต่างๆของกาลและเวลานะคะก็จะมีจะปัจจุบันกาลอดีตกาลและก็มี verb ซึ่ง เป็นการดำเนินจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ และก็จะมีเรื่องของ verb ในอนาคตนะคะลองไปดูกันค่ะ เรื่องของปัจจุบันกาลนะคะก็คือ present จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้นะคะเป็นเวลาในปัจจุบัน วันนี้ขณะนี้เวลานี้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของเรื่องของเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปกติเสมอนะคะ อย่างเช่นว่า Jeg spiser thaimat. Jeg spiser thaimat hver dag หรือ Du du leser i boken คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสมอๆนะคะไม่ได้บ่งบอก ชัดเจนลงไปนะคะ Preteritum ในภาษานอร์เวย์ก็คืออดีตกาลนะคะสังเกตจาก เกิดขึ้นในอดีต fortid Slutt คือจบสิ้นโดยสมบูรณ์ มีเวลาบ่งบอกชัดเจนอย่างเช่นว่า Jeg snakket med min venn i går คือ ชัดเจนเลยนะคะว่าฉันพูดกับเพื่อนของฉันเมื่อวานนี้คือมันจบไปแล้ว Perfektum คือคือเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นในอดีตและดำเนินการมาถึงปัจจุบันนะคะยังไม่ได้จบสิ้นลงโดยสมบูรณ์เราจะสังเกต ง่ายมากนะคะ ไม่มีเวลาบ่งบอกชัดเจนอย่างเช่นว่า Jeg har vært på skole คือฉัน ได้ไปโรงเรียน ตั้งแต่ เมื่อไหร่ไม่ทราบจนถึงปัจจุบันนี้ฉันก็ยังไปอยู่นะคะเหตุการณ์ก็ยังไม่จบสิ้น Futurum บอกบ่งบอกถึง อนาคตกาล จะมี verb ช่วยอย่างเช่นคำว่า skal หรือ vil นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างว่า Jeg skal reise til Thailand. Skal reise til Thailand neste år.
ฉันมีแผนไว้ว่าจะเดินทางไปประเทศไทยปีหน้านะคะ ในปีหน้านี้นะคะ หรือ Jeg vil reise til Spania for example ไม่ได้มีแผนชัดเจน แค่พูดว่าฉันจะเดินทางไปสเปนใช่ไหมคะ อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ ไม่ได้แน่ได้นอน แต่ skal นั่นคือวางแผนแล้ว